สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคน มาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้ก็ประมาณบ่ายโมงครึ่งทุกคนเลย เปิดอ่าเปิดภาพมาในมื้อนี้ก็คืออยู่ห้างโทรศัพท์เนาะทุกคนเนาะทางสาวหล้าน้อยก็ได้พาทางสาวแหม่มเนาะ เพิ่นมาซื้อโทรศัพท์กับหนุ่มไต้หวันทุกคนเลย เสื้อสีดำน่ะสิเป็นอ้ายเพิ่นเนาะเพิ่นมาจากไต้หวันพู้นแหละทุกคนเพิ่นก็เดินทางมาไกลเนาะเดินทางมา หารักแท้หาคู่เพิ่นว่า พอดีว่ามาถูกใจหรือว่าถูกชะตากับทางสาวแหม่มเพิ่นเนาะทุกคน เพิ่นก็เลยพามาซื้อโทรศัพท์เลยเพิ่นว่ามันติดต่อกันยากเนาะ ร้านโทรขายโทรศัพท์ก็บ่มีแต่เครื่องงามๆทุกคนเลย ราคาสี่ล้าน เจ็ดล้านเนาะหกเก้าล้าน ห้าล้านทุกคนโป้ หันไปทางนั้นแดงเจี๊ยบอยู่เสมย
มาเลือกโทรศัพท์บ่
อ๋อเจ้าก็มาซื้อคือกันบ่
แม่นเขาก็มาซื้อคือกัน
อืมรุ่นใดนะ
โอ้ยรุ่นอีหยังบ่แม่นดอกความหมายก็คือมาเลือกอัน เคสโทรศัพท์แต่ว่าบ่มีหั้นนะเพราะว่ามัน
อื มคิดว่ามาซื้อโทรศัพท์นะเจ้าก็
มีแต่คือบ่ถูกใจเจ้าของอุ้ยข้อยบ่ใช่สามปีเขาเทื่อหนึ่งได้นี่นะ
<laughs> บ่
โอ้ คันบ่พา เอฟ ซี มาเอ้ยคันบ่พาสาวโสดมาหรือว่าพา เอฟ ซี มาก็บ่ได้เข้าซ้ำแม่นบ่เชื่อบ่
อื มบ่ธรรมดาเออๆ
เชื่อบ่
เสื้อมีแต่รุ่นงามๆนะสมัยเนาะ
อ่าเฮิงบ่ได้เด้สิถูกเลขนี่เนาะ ถูกหวย
ถึกเลขจักสามโตดิ
สามโตก็บ่ได้นะค่ะบ่สี่โตโดห้าโตหกโต
<laughs>
หกโตนี่สามารถได้หลายเครื่องได้สี่ร้อยล้าน
โดยโดย
เนาะ คือทางเราก็พาสาวโสดมาซื้อ
งามมาดิ
จะมักรุ่นใด
แม่นแม่น โอ้ยข้อยมักรุ่น Samsung นี่ข้อย
เอาบ่ข้อยสิดาวน์ให้ จะผ่อนเอง
โอ้ บ่เกรงใจ
<laughs> ความหมายคือให้จะดาวน์ เออข้อยสิดาวน์ให้แล้วจะผ่อนเอง
อุ้ย
ไปเบิ่งสาวโสด
โอ้ โอ้ทุกคนสาวโสดเพิ่น
เพราะว่าใส่
อืม อ้ายเพิ่น เดินทางมาไกลมาตามหาหัวใจ
สองแสนหาได้ได้
นี่นี่นี่
เดือนหนึ่งพอดีเลย
มีตัวนี้เก้าสิบห้าเห็นบอกมันจะได้สามสิบเมก แต่คันแสนหามันจะได้อยู่เจ็ด
สบายดีเด้อสาวแหม่ม
โดยสบายดี ดีใจบ่
<laughs>
ได้สองแสน
ดีใจเนาะ ทางอ้ายเพิ่นจึงเดินทางมาแต่ไกลขนาดเลย
มือหนึ่งเลยเนาะ
แสนหาสูงสุดเป็นแสนหา
อื ม
จากนั้นก็มีแต่แพ็กเกจเป็นปีมีเป็นปีพร้อม
เอาตัวเก้าสิบห้าเนาะ
อืม
เอาตัวเก่า
那边手就已经有
อ่าแนะนำเป็นตัวเก้าสิบห้าก่อนถ้าลูกค้าหลินบ่พอแล้วจึงแนะนำให้มาเติมตัวแสนหาเนาะ
ไปลองก่อนเพราะว่าสัญญาณมันนี่
อืม พนักงานเพิ่นก็
ลอง
อยู่บ้าน
แนะนำดีดีทุกคนเลย
บ่เป็นหยัง เขามาหาได้ตลอดลูกค้าอยู่บ้านใด บ้านพี่ใต้
บ้าน
บ้านพี่แต่โอ้ยใกล้ๆนี่ใกล้กัน เป็นเลย
<laughs>
เอาตัวนี้เนาะ
ผู้สาวบ้านพินใต้ผู้บ่าวอยู่
ไม่รู้ตัวนี้เลย
สนใจแล้วมั้ย
ไต้หวันป๊อด
เป็นเคสไหม
อ่ารบ
เป็นเคสเป็นอย่างบ่เปลี่ยนบ่
รบกวนลูกค้า
เอารุ่น
เดี๋ยว
จ่าย
หยังเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเลือกให้
เงินเลยเด้อเดี๋ยวเขามีประกันเอามาให้
อ
สองล้านืห้าแสนเก้าสิบเก้าพัน
ม
ห้าเก้าเก้า
เดี๋ยวนั่งถามในสั่งก่อนเด้อเดี๋ยวเขาเอาน้ำให้กิน
น้ำสายฟ้า
<laughs> เอารุ่นหยังซะแหม่ม
ที่นี่มันอะไรเฮ้ย
ฮะ
โทรศัพท์เอารุ่นหยัง
เอา Oppo
โอ้อืมๆๆราคาเท่าไหร่เกาะ
โดย อ่า สองล้านปลายจ้ะ
สองเก้า
อืมสองล้านปลายเนาะ
สี่สองเก้า
โอ้แม่ทุกคน
สองล้านห้าแสนเก้าสิบเก้าพัน
ไปถามสภาพ
กำลัง คนจ่ายเงินเนาะ ใจขนาดเห็นหน้ากันมื้อแรกเลยเนาะซะแหม่มเนาะ
โดย
เห็นหน้ากันมื้อแรก ผู้
ดีแฮงดียังบ่ถึก บ่คิดว่ามื้อนี้สิเป็นมื้อเจ้าของแน่
เป็นมัดเลยทุกคนเงินกะว้าว
แม่
บ่คิดว่าสิได้
เอา
ก็ดีใจนำเนาะก็ทางอ้ายเพิ่นก็มาซื้อเป็นอ่าของขวัญปีใหม่ให้เลยว่าซั่นซะ
เด้อ <laughs>
มาถึง จัดเต็มให้เลย
ความพันหนึ่ง
นะ
ความพัน
ครับ ก็มี
อ๋อยังยังรายเดือนอยู่นี่เนาะ
ว้า
อ่าใช่ เคสเคส
ใจคักขนาดเนาะทางอ้ายเพิ่น
เคสมาครับ
เคสนี้เขาจะแถมให้อันหนึ่งแต่ว่าตัวตัวดำๆมันจะให้อันหนึ่ง
อ๋อ
เลือกได้เลยมันมาโปรที่แถม
แต่คือเขาเจ้าสิแถมให้เด้
อืม ได้ไปเลือกเอาไหมซะแหม่ม
ก็ได้อันหนึ่งใช่ไหม
ได้อีกอันหนึ่ง
แม่ยังแถมให้อีกอันหนึ่งเดี๋ยวจะเอามาให้เลือก
อืม อืม ทุบ
อ่า สองสองล้านห้า
สองล้านห้าแสนเก้าเก้า
สองห้าเก้าเก้า
สองล้านห้าแสน
งาม
那个新
สองล้านห้าแสน
新的
เออขนาดว่าจ่ายไปนั่นแล้วยังยังบ่เบิดอยู่
จะให้เพิ่น
<laughs> ยังเป็นมัดอยู่เสมออยู่
จะให้เพิ่นน้ำมือแล้วบ่ปวดพอซื้อได้ว่าจ้ะ
เออจะเอาให้
เอาความจริงเนาะ
เออเนาะ
โอ้ยเจ้า หรือมันจะสิเอาตัวนี้บ่
รุ่นนี้มีมีมีแถม
เอาบ่นี่เอาบ่ตัวนี้
โอ้ยอมยอม
แถม
อันอ่า
เท่าไรเนี่ยสิบล้านบ่โอ
แถมเป็นกรอบเกมความเย็น
้ย
สิบล้านเก้าแสนเก้าสิบเก้าพันกีบ
ไปแล้วคือที่หนีนะไว้
แต่ปลายมันยังมีปัญญาจ่าย
<laughs>
สามล้านเก้าแสนเก้าสิบเก้าปัญญาปัญญาจ่ายยังบ่มีเก้าแสน
ถึกเนาะว้าแต่ทุกคน
โอ้ยสบาย
ยังไงแนวสีชมพูว่าท่าน
ผู้
เอาเอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวไปเลือกของนั้นก็ได้
ไปซื้อต่างหาก
นี่นี่
เออ
โอ้เราให้ซื้อต่างหากอีก
เอาเรียกไว้ก่อนเรียกไว้ก่อนเป็นสำรองไว้
อันนี้อันนี้บอกแถมเลือกเอา
ตัวนี้แถม
แทนเราก็เรียกไว้ก่อนเป็นสำรองเวลาเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป
แถม เอาตัวนี้ไว้ก่อนนี่ ข่อยซื้อเป็นของขวัญเจ้าจะเอาบ่
แต่ว่ายังสนใจกับชื่อ
รุ่นแบบว่า
ใช้บ่เป็นจ้ำเสมอ
ใครล่ะใส่เป็นแต่ว่าปัญหาแต่สิเติมเงินนี่นะสิเติมเงินโทรนี่มีปัญญาบ่
<laughs> บ่มีปัญญาได้มื้อละสิบพัน
ไม่ไหน
ก็คือ
อืม
ฟังวิทยุเด้
ซื้อใหม่
ซื้อไหน
ตีต่อตีต่อตีแน่แบบฟังวิทยุ
ราคาเท่าไหร่อันนี้
ไม่มีรุ่นนี้
ราคาเพิ่นนี่บ่
โดยมีแต่แบบนี้
คือว่าหน่วยน้อยตะเปาะตะแปะแท้เนาะ
เนาะ
ไป
ซื้อร้าน
ไปตลาด ไปตลาดหา
อ่าร้านที่เราขายเกมโดยตรง
ซื้อเป็นของขวัญ ให้กับแม่แม่ก็บ่เอาอ้ายแม่ก็บ่เอาแล้วนี่
แล้วแม่มันไม่
<laughs> ซื้อเป็นของขวัญแม่ก็สิบ่เอาแล้วนี่
ผมมีแล้วอ่ะ
มีไหม
แม่ค่อยมักรุ่นนี้เด้
อืม
สรุป เรายังออกโปบ่หรือ
เอาไอโป
เอา Apple อ
อืม เอาของค่อยสั่นของสิลัดบ่
ืม โอ้เคสกะรุ่นว่าเพิ่นซื้อให้ใหม่ได้เลยทุกคน
เฮ้ยเออโทรศัพท์ รุ่นนี้จะอยู่ที่ไหน ไก่เอาเคส A สาม X ให้เราเบิ่งเลย ให้เราเลือกเลยมีบอลให้เราเลือกแล้ว
ให้เขาจะเดี๋ยวเขาจะซื้อเคสต้น
อ๋อปี อ๋อ
แววๆจักหน่อย
อ่า
อืม
อันนี้มันจะเป็นมาตามหลอดมันเด้อแม่นหลอดหนึ่งเขาจะสั่งเครื่องแต่ว่าเขาเจ้าจะแล้วแต่เขาเจ้าจะจัดเครื่องให้นะแม่น
อืม
ส่วนว่าคันว่าลูกค้าอยากได้แบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอะนะเขาก็สั่งให้ได้แต่ว่าเขาจะสั่งให้ในราคา
เดี๋ยวทางผู้สาวมักสีบานแววทุกคน ออกชมพูชมพูเนาะ คนกำลังมีความฮักเลย
ตรงนี้เนี่ยที่จะไปตลาด
<laughs> คือทางอ้ายเพิ่นก็ได้ติดต่อมาหาทางสาวหล้าน้อยเนาะว่าอยากมาหา
ให้เปิดห้างให้แล้ว
น่าจะลูกให้
เคสโทรศัพท์
หาเก็บโทรศัพท์อุ้ย
ยังได้แบบแป๊วยังไงผู้สาวใส่นะสีชมพูโอ้ยนะ
โอ้อันนั้นเป็นแต่สีดำบ่
ยังไงสีชมพู
เออสีชมพู
<laughs> โอ
อยากได้แบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมินิ
้
หรือว่าซื้อสเปรย์ไปฉีดแล้วบ่เนาะ
อะนะ
เราที่เป็นตัวกลมนะสีดำเนี่ยสีดำเนี่ย
<laughs> โอ้คืออยู่ห่างกันแทบบัดนี้เนาะทุกคน โอ
ดี้ใจ
ใจ
ทางนี้ก็ดีใจอยู่เลย
บ่ได้หนาวที่
บ่ฮ้อนแล้ว
ออกฮอด
ตกดันให้ออกฮอด
ตื่นเต้นเลยเนาะ
ปกติออกฮอดด้วยกันเลย
คือทางอ้ายเพิ่นก็ติดต่อมาหาทางสาวหล้าน้อยเนาะมาเช้านี้ ว่าเอออยาก อยากทำความรู้จักกับสาวแหม่มเพิ่นอยากมาหาว่าอ่าทางสาวหล้าน้อยก็เลยว่าขับรถจากบ้านมารับเพิ่นอยู่เซโนเนาะทุกคน เพราะว่าทางอ้ายเพิ่นนี่พักอยู่สะหวันนะเขตเนาะเพิ่นบ่ได้พักอยู่แถวเซโนทุกคนเลย เพิ่นก็มาลาวนี่ได้ประมาณสองสามเดือนแล้วล่ะ ถือว่าโอ้เพิ่นใช้เงินลาวนี่คล่องแคล่วเลยทุกคน
แสน
เก่งเพิ่นมาอยู่ลาวได้โดนเนาะ
แสนห้า แสนห้าไป
อืม ทางทีมงานสาวหล้าน้อยก็ <laughs> ปุ๊บ เป็นผู้ดีเป็นของขวัญปีใหม่เลยทุกคนเลย
พาสปอร์ตนี่ยังบ่ทันได้หมดอายุเลยเนาะ
ทางอ้ายเพิ่นก็อายุหกสิบปลายปีเนาะทุกคน แต่ว่าเพิ่นนี่โอ้เป็นคนที่ว่า ดูแลสุขภาพเนาะ
แต่ต้องมันงาม
ร้อยเงินหนักแหละ โดยทอนให้เราพันหนึ่งไก่
ໃຜສົນໃຈຢາກໄດ້ໂທລະສັບ ຢາກຊື້ໂທລະສັບກໍມາຮ້ານເພິ່ນໄດ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ຮ້ານເພິ່ນນີ້ກໍຂາຍ ອ່າ ໂທລະສັບນີ້ກໍຖືວ່າມີທຸກລຸ້ນເນາະ ສົ່ງມາແຕ່ໄທໂດຍຕົງທຸກຄົນເລີຍ
เจ้าก็จ่ายค่ารายเดือนข่อยเก้าสิบห้าโดยแล้วข่อยก็สิทอนให้เจ้าอีกห้าพันเจ้าเอามาให้ข่อยแทน ตอนเก้าสิบ
ແຕ່ວ່າທາງສາວหล้าน้อยก็ยังบ่ทันรู้เนาะ ยังบ่ทันรู้รายละเอียดว่าเพิ่นนี่
สี่
ซื้อให้ใน อ่า ฐานะหยังเนาะทุกคน
จ่ายค่ารายเดือน
เห็นแต่ว่าเพิ่นนี่ อ่า สิลงทุนให้ประมาณร้อยล้านหรือร้อยห้าสิบล้านพู้นแหละทุกคนเอ้ย ลงทุนให้สาวมะ อ่า สาวแหม่มค้าขายเพิ่นว่า แต่บ่รู้ว่าสิเป็นจริงหรือบ่เนาะ เพราะว่า อืม ถือว่าใจพอสมควรทุกคนทางอ้ายเพิ่น
ไปนั่งรอ
เขาสิว่าต้องเติมให้เราอัปเดตข้อมูลอีหยังให้มันไว
แล้วนั่งรอไปกินน้ำเย็นๆรอ
มานั่งรอบัดนี้ทุกคน
ปกติ
เพราะว่าท่าให้ทางพนักงานเพิ่นเนาะ
พนักงานมีสอง
อ่า ลงทะเบียนให้แล้วก็
พนักงานมีอันนั้นเขาเจ้ามีลูกค้านำเด้
ฮะ
เช็กโทรศัพท์ให้แหละทุกคนเลยว่ามันใช้งานได้ปกติบ่เนาะ
มีลูกค้านำเปลี่ยนกันค่ะ
โอเค
มีช่อง YouTube บ่จะไปฝากมากดติดตาม
จึ๊บ
ยูทูบมาแหละ
โอ้เราเพจ YouTube
<laughs>
นี่นะหนูมาถ่ายอันตามพนักงาน เจ้าของเลยเจ้าเองบอก
อะไร
ลงทะเบียนซิมทุกคนเลย
ลูกค้าจับแบบนี้เด้อลูกค้าเอาเข้าหาลงแบบนี้
อืม
อย่างนี้ วันนี้ไม่แดงไว้นะ
ดีใจนำทางสาวแหม่มเพิ่นหลายๆเนาะ เห็นหน้ากันมื้อแรกก็ถือว่ามีของขวัญให้เลยทุกคนเลย เพิ่นก็มีของฝากของต้อนเนาะ มีหมากไม้ขนมทุกคน ข้าวต้มขนมไปฝากลูกเพิ่นเนาะ
แต่ใหม่รุ่นรุ่น
พอไปเห็น อ่า โอ้ลมกันเนาะ เห็นว่าทางโทรศัพท์สาวแหม่มนี่มันมีปัญหา มันดิ้นบ่สะดวกทุกคน เพิ่นก็พามาจัดออก มาจัดเครื่องใหม่เลย มื้อนี้ ดีใจนำเพิ่นหลายหลายเนาะ นี่แหละทุกคน บ่ว่าสิอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลกันเนาะ คันว่ามันแบบ อ่า จะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกล ก็ตามหากันจนพ้อทุกคนเลย ทางอ้ายเพิ่นก็มาอยู่ลาวจนว่าใช้เงินลาวนี่คล่องแคล่ว รู้จักเส้น อ่า รู้จักว่าไปทางนี้ไปไสไปไสทุกคน
เป็นภาษาไทยเนี่ย
ถือว่าโอเคเนาะ
อย่างเรา
เพิ่นเป็นคนไต้หวันทุกคน เพิ่นเป็นคนไต้หวันเนาะ และมาอยู่ไทยประมาณซาวกว่าปีทุกคน เพิ่นก็เคยมีครอบครัวอยู่ไทยเนาะ แต่ว่าเลิกรากันก็ประมาณสิบกว่าปีแล้ว รอบนี้ก็เลยว่ามาตามหารักแท้อยู่ที่ฝั่งลาวเนาะทุกคน มาลุ้นนำกันว่าทางอ้ายเพิ่นนี่สิสมหวังหรือบ่เนาะ อืม <laughs> ถือว่าในการโอ้ลมกันก็ ต่างคนต่างเป็นผู้ใหญ่เข้าใจกันเนาะทุกคน <laughs> อาจสิเห็นอ่า อาจสิเห็นว่าป๊าทีมงาน ทีมงานคือหลายคนแท้เนาะสี่คนทุกคนในทีมงานสาวหล้าน้อย ภายในร้านเพิ่น โอ้ เข้ามานั่งใกล้ๆทุกคนจั่งได้ยินเพิ่นคุยหยังกัน
น้ำไฟปลา
<laughs>
บริการดีดีเลยฮะ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้สนใจก็มาได้ทุกคนห้างเพิ่นชื่อห้างเพิ่นก็ได้เนาะ
ถือว่าต้อนรับอย่างดีเนาะ
งานดี
อืม
นี่มาเบิ่งสั่ง โอเค ถือว่าซื้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเนาะ
ให้เห็นใกล้ๆเลยทุกคน
เอาเบรกกันหนึ่งนาทีเป็นจังไดต่อ
<laughs> โอเคเนาะทุกคนเนาะเวลาก็ค่อนข้างว่าหลายนาทีแล้วเนาะ ก็สิขอตัวจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนทุกคนเลย ไปต่อที่ อี พี สองเนาะหลังจากไปฮอดบ้านเพิ่น ก็สิถ่ายทำให้ทาง เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะว่าเออทางเพิ่นนี่สิคุยหยังกัน วางแผนหยังกันเนาะโดยก่อนอื่นก็ฝาก เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าน้อยนี่เด้อทุกคน เพื่อให้สาวหล้าน้อยได้มีกำลังใจและเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ
อ่าลูกค้ามาตลาดดูอยู่บ่
ก็โอเคเนาะไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าทุกคนเลย
โดยมาตลาด ไกลๆทางนี้ดูอยู่บ่ บ่ค่อยได้มาบ่
เป็นจั่งใด
โดยสบายดีเด้อสบายดี
บ่อัน